สโมสรไลอ้อนหัวหินจัดประชุมสามัญประจำเดือนครั้งที่ 1 ค่ะ เวลา 19 นาฬิกาวันที่ 17 กรกฎาคม 2567 ที่สโมสรไลอ้อนอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ด้านหลังร้านแว่นตาไทม์ออปติก ถนนเพชรเกษม นายพลกิจ พงษ์วลัยศิลป์ นายอำเภอหัวหิน นางอุษา พงษ์วลัยศิลป์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สโมสรไลอ้อนหัวหิน พร้อมอดีตนายกสโมสรและนายกสโมสร คณะกรรมการสโมสรไลอ้อน ผ่านพ้นร่วมการประชุมสามัญประจำเดือนครั้งที่ 1 สโมสรไลอ้อนหัวหิน โดยมีนายปราโมทย์ ธัญกุลสัจจา นายกสโมสรไลอ้อนปีบริหาร 2567 ถึง 2568 คนใหม่ พร้อมคณะกรรมการสโมสรชุดปัจจุบันให้การต้อนรับและร่วมแนะนำตัว ทั้งนี้จะมีพิธีสถาปนาคณะกรรมการบริหารสโมสรไลอ้อนหัวหิน ปี 2567 ถึง 2568 อย่างเป็นทางการอีกครั้ง ในวันที่ 17 สิงหาคม 2567 ที่โรงแรมหัวหินแกรนด์โฮเทลแอนด์พลาซ่า โดยการสถาปนาคณะกรรมการของปีบริหาร 2567 ถึงปี 2568 คาดจะเพิ่มจำนวนสมาชิกสโมสรให้มากขึ้น รวมทั้งจะจัดทำเว็บไซต์ประจำสโมสร เพื่อสร้างผลงานสู่สังคม การจัดทำแบรนด์เนมสัญลักษณ์สโมสรไลอ้อน ติดไปตามสถานที่ต่างๆ ให้คนรู้จัก โดยตอนนี้ร่วมกับทางเทศบาลในการปรับปรุงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเทศบาลเมืองหัวหิน ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าหอนาฬิกาอำเภอหัวหิน และเตรียมติดป้ายสัญลักษณ์ใหม่ของสโมสรไลอ้อนหัวหิน ควบคู่กับป้ายสัญลักษณ์เทศบาลเมืองหัวหิน ให้เกิดความสวยงามและความเป็นระเบียบเรียบร้อย นายปราโมทย์ ธัญกุลสัจจา นายกสโมสรไลอ้อนปีบริหาร 2567 ถึง 2568 กล่าวว่า เมื่อตนเข้ามารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการแล้ว ก็จะเดินหน้าปรับโครงสร้างสโมสรไลอ้อนหัวหิน ในการช่วยสังคมทำให้ผู้คนได้รู้จักสโมสรไลอ้อนหัวหินมากยิ่งขึ้น พร้อมนำเสนอวิสัยทัศน์ของคณะกรรมการบริหารปี 2567 ถึง 2568 คือ Clear Clean Calm โปร่งใส สะอาด สงบ และเริ่มทำกิจกรรมโครงการไซต์เฟิร์สแว่นตา วัดสายตาและตัดแว่นให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลหัวหิน เป็นโครงการแรกแล้ว อีกทั้งมีแผนการดำเนินโครงการที่จะเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ของเทศบาลเมืองหัวหิน และหน่วยงานอื่นๆ ตามมาอย่างต่อเนื่อง ภายหลังปิดการประชุมซึ่งถือเป็นธรรมเนียมของคณะกรรมการสโมสร ในการอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดคณะกรรมการสโมสร ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 อีกด้วย